ทำให้มวลอากาศมันไม่เท่ากันนะคะ
เรียนวิทย์กับครูอ้อย
ก็มาดูเรื่องของการเกิดลมนะคะ ทีนี้เราก็มาดูว่าลมเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวให้เราดูภาพนี้เนาะ โอเค ทีนี้มันก็จะมี ให้เป็นบริเวณพื้นดินเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นดินนะคะ โอเค เราก็จะมีความร้อนจากดวงอาทิตย์นะคะ ซึ่งความร้อนจากดวงอาทิตย์เนี่ยเราพบว่ามันก็จะมีผลต่อพื้นดินนะคะ ทั้งสองบริเวณ ให้ตรงนี้นะคะ ด้านนี้เป็นบริเวณที่1และด้านนี้เป็นบริเวณที่2นะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าเราดูนะคะ ครูจะถามพวกเราว่าถ้าเราดูนะคะ เราจะเห็นว่า บริเวณไหนเนี่ยได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์มากกว่ากัน ก็พบว่าจะเป็น บริเวณไหนคะ นั่นก็คือ เป็นบริเวณที่1นะคะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์นะคะ ทีนี้ในบริเวณที่1เนี่ย ถ้าเราจะพูดถึง โมเลกุลของอากาศเนาะ เรามาดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโมเลกุลของอากาศ พวกเราคิดว่าบริเวณไหนมีมากกว่ากันคะ ระหว่าง1กับ2นะคะ ก็ จากที่ความร้อนจากดวงอาทิตย์เนี่ยที่มีผลต่อพื้นดิน2บริเวณเนี่ยเราพบว่าบริเวณที่1เนี่ยจะมีมวลอากาศเป็นยังไงคะ ก็มวลอากาศก็จะน้อยเนาะ ส่วนตรงนี้มวลอากาศก็จะมากนะคะ ทำไมตรงนี้ถึงมีมวลอากาศน้อยก็มันได้รับความร้อนนั่นเองนะคะ โดยความร้อนนี้มันก็จะทำให้มวลอากาศระเหยนะคะระเหยออกไป ส่วนในบริเวณที่2เนี่ยเราพบว่า มันได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์น้อยกว่านะคะมวลอากาศก็เลยระเหยได้น้อยนะคะทีนี้ ก็ ประเด็นแรกนะคะให้เราสังเกตนะคะก็ประเด็นที่1จะเป็นเรื่องของอุณหภูมิเนาะ1นะคะ อุณหภูมิ ก็ บริเวณที่1เนี่ยอุณหภูมิสูงนะคะบริเวณที่2อุณหภูมิต่ำนะคะ ที่สูงที่ต่ำทำให้มวลอากาศมันไม่เท่ากันนะคะโอเคเดี๋ยวตรงนี้ก็ลบดวงอาทิตย์ออกก่อนเนาะ ทีนี้พอมวลอากาศมันไม่เท่ากันก็ ในการเฉลี่ยนะคะ โดยทั่วไปเนี่ยเราพบว่ามวลอากาศที่อยู่บนผิวโลกเนี่ยคือมันต้องการเฉลี่ยมวลอากาศให้มันเท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดการเคลื่อนที่ของมวลอากาศนะคะจากบริเวณที่มีมวลอากาศมากไปยังบริเวณที่มีมวลอากาศน้อยนะคะ มันก็เลยเกิดการเคลื่อนที่จากไหนไปไหนคะ ก็คือ จากบริเวณที่2นะคะไปยังบริเวณที่1นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะเนี้ยค่ะมวลอากาศเคลื่อนที่เนี่ยค่ะเราเรียกว่า เป็นยังไงคะก็คือ เป็นการเกิดลมนั่นเองนะคะ โอเคพอจะได้ไหมคะทีนี้ก็นอกจากการเกิดลมแล้วเนี่ย ก็คือเราจะเห็นว่ามันเคลื่อนที่จากมวลอากาศมากไปน้อยนะคะ ลักษณะการเคลื่อนที่ ในบริเวณนะคะ ให้ดูแนวทาง ให้ดูการเคลื่อนที่นะคะว่ามันเคลื่อนที่จากที่2ไปบริเวณที่1เห็นไหมคะหรือบริเวณที่มีมวลอากาศมากไปยังบริเวณที่มีมวลอากาศน้อยนะคะทีนี้บริเวณนี้เนี่ยนะคะเราพบว่ามวลอากาศมันก็จะเป็นยังไงคะมันก็จะเกิดการเคลื่อนที่ขึ้นไปข้างบนนะคะ แล้วมวลอากาศตรงนี้ก็จะเคลื่อนที่เข้ามาแทนที่นะคะก็จะเป็นลักษณะแนวทางเขาเรียกว่าทิศทางการเคลื่อนที่ของมวลอากาศนะคะมวลอากาศมาก จากบริเวณที่2เคลื่อนที่เข้ามาแทนที่ ในบริเวณที่1มวลอากาศของบริเวณที่1ไปไหนมันก็ระเหยขึ้นไปในทิศข้างบนนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อันที่2นะคะก็จะเป็นทิศทาง ทีนี้เราพูดถึงอะไรอีกนะคะ ก็คือ ไอ้ที่มีมวลอากาศมากๆเนี่ย นะคะให้เราเข้าใจว่ามันจะเป็นบริเวณที่เขาเรียกว่ามีความดันอากาศสูงนะคะ เราเรียกว่ามี ความดัน อากาศสูงหรือทางอุตุนิยมวิทยาเนี่ยเขาจะใช้คำว่าอะไรคะใช้คำว่า ความกดอากาศนะคะ ใช้คำว่าความกดอากาศ นะคะตรงนี้ก็เลยบริเวณที่2มีมวลอากาศเยอะนะคะก็จะเป็นความกดอากาศสูงส่วนบริเวณที่1เนี่ย ความกดอากาศต่ำนะคะ มันก็เลยเกิดการเคลื่อนที่ของมวลอากาศนะคะจากบริเวณที่2นะคะ ไปบริเวณที่1นะคะหรือจากบริเวณที่มีความกดอากาศสูงไปยังบริเวณที่มีความกดอากาศต่ำนะคะเพราะฉะนั้นก็ ให้สังเกตนะคะข้อที่3ก็คือ ความกดอากาศ สูงนะคะ ไปยังบริเวณที่มีความกดอากาศต่ำนะคะโอเค ก็ ลักษณะของการเกิดลมก็มีแค่นี้เนาะก็หวังว่าพวกเราเนี่ยก็คงจะเอาไปทบทวนได้นะคะวันนี้เรียนวิทย์กับครูอ้อยก็ไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย